สมมติว่าเราจะขายของออนไลน์ใช่ไหมทุกคน สมมติใครมาเรียนรู้กับครูเนาะ คนสำเร็จทุกคนเขาไม่ได้รอว่ารวยแล้วค่อยทำนะคะ เขาเริ่มทำจากที่เขาไม่มี เขาเริ่มทำจากที่มีเงินหลักหมื่น มีเงินหลักร้อยนะคะ เหมือนครูก็เหมือนกัน ครูเริ่มทำจากที่ครูมีเงินไม่ได้เยอะเลยค่ะ แล้วครูก็บูชาปู่มาในราคาแค่หลักร้อยเอง ครูมาตั้งราคาคอร์สร้อยเก้าเก้าค่ะนะ ราคาที่มันยุติธรรมที่สุดที่คนแบบ ไม่ต้อง เออแบบพ่อค้าแม่ขาย ครูอยากช่วยพ่อค้าแม่ขายที่มาเจอครูในช่อง YouTube TikTok ได้บูชาได้แขนท่านไปไหนมาไหน แล้วก็ทำบุญร่วมกับท่านไปตลอดชีวิตนะคะ เงินมันก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณอย่างง่ายๆ สิ่งหนึ่งใครบูชาปู่ท้าวเวสสุวรรณนะ ท่านจะอารมณ์ร้อนนะ เขาว่ากันว่าอย่างนั้นค่ะ อ่ะ เพราะว่าคาถาท่านแรงนะ ตัวเราก็ต้องคุมตัวเองด้วยการด้วยการนั่งสมาธิค่ะนะ ถ้ามีใคร มาพูดจาไม่ดีกับเรา ให้เรานั่งสมาธิให้ท่านค่ะ พาท่านนั่งสมาธิ เพราะเราขอพรท่านอยู่ เราใช้คาถาท่านอยู่ค่ะ เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีค่ะนะ ครูลุงจะสอนแบบนี้เสมอ ให้เราดูแลใจเรา ดูแลอารมณ์เราให้อารมณ์ดีค่ะ แล้ว สติเราต้องไปอย่างนี้ค่ะนะ ลองอธิษฐานจิตสั่งจิตแบบนี้ว่า เราคือผู้หญิงผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกค่ะนะ ภายใน มั่งคั่งภายนอกก็มั่งคั่งร่ำรวยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะได้ในภายนอกเนี่ย มาจากข้างในหมดเลยค่ะนะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของให้เราโปรแกรมจิตแบบนี้ว่า สิ่งของไหลมาเทมา ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถนะ ถ้วยชาม ช้อน สิ่งของ อะไรที่คุณอยากได้ คุณไปรู้สึกถึงเขาค่ะ ให้มันเข้าไปในสมองของคุณนะ ฉันอาศัยอยู่ในที่พื้นที่ที่มั่งคั่งร่ำรวย เงินไหลมาเทมาหาเราเป็นร้อย มีเก็บเป็นร้อยล้านค่ะ นี่ครู สั่งจิตทุกคนค่ะ ให้รวยเป็นร้อยล้าน มีเงินเก็บเป็นร้อยล้านนะคะ เป้าหมายของคุณเท่าไหร่ก็สั่งแบบนี้นะคะ สั่งแบบนี้อยู่ทุกวันค่ะ ให้มันได้ตั้งแต่ข้างในจิตใต้สำนึกแล้วค่ะ เดี๋ยวภายนอกมา แล้วขอเจอครูบาอาจารย์ที่สามารถจะช่วยข้าพเจ้า ในระยะเวลาหนึ่งปีทำธุรกิจส่วนตัว ทำสกินแคร์ให้ได้หลักร้อยล้าน มีเงินเก็บเป็นร้อยล้าน ทีนี้ครูก็คือเอามาจากครูลุงเนาะ ความรู้นี้แต่ครูอ่ะมีครูบาอาจารย์หลายคนกว่านั้น ลูกอยากได้เงินเดือนหลักล้านต่อเดือนนะคะ ขอเจอครูบาอาจารย์ที่ทำได้จริง จะไปเรียนรู้จะไปทำด้วย